ผมอยากเห็นศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของคนไทยเท่ากันจริงๆไม่ใช่เพราะว่าคุณนามสกุลนี้คุณจึงรวยไม่ใช่เพราะคุณจบปริญญาเอกคุณจึงได้เงินเดือนมากกว่าแต่เพราะคุณเป็นคนไทยคุณจึงมีรายได้แบบนี้และคุณจึงมีความสุขแบบนี้และคุณจึงมีความมั่นคงกับชีวิตของตัวเองและบ้านที่คุณอยู่ครับ
ประเทศของเราเนี่ยพื้นฐานคือเกษตร โรคระบาดทำให้คนกลับสู่พื้นฐานนั้นทำยังไงให้เขามีความสุขอยู่ตรงนั้นได้ต่อไปโดยไม่จำเป็นต้องหวนกลับสู่เมืองโดยไม่จำเป็นอีกครับ
คำตอบที่ชัดเจนครับทำให้ทำเกษตรและไม่จนครับคุณปูครับ
ครับ
การทำให้เกษตรและไม่จนเนี่ยต้องใช้ความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีครับ
อืม
ตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับคุณปู
ครับ
ตอนที่เราปลูกฟ้าทลายโจรเราขายฟ้าทลายโจรแห้งกิโล30 บาท
ครับ
เกษตรกรก็มีความสุขแล้วเพราะว่าได้เงินพอสมควร
อืม
นะครับแต่พอเกิด โควิด -19 ฟ้าทลายโจรแห้งของเราราคาขึ้นไป250 บาทครับคุณปูครับ
ใช่ครับเมล็ดพันธุ์นี่ยิ่งแพงเลยนะฮะ
และเมล็ดพันธุ์นี่ 8,000 ครับคุณปูครับ
ครับ
เกษตรกรผมรวยเลยนะครับคุณปู
อืมอืม
แต่ยิ่งไปกว่านั้นครับ เราพบแล้วว่า ในฟ้าทลายโจรมีสารแอนโดกราฟไล
ครับ
และด้วยวิธีการปลูกที่ถูกต้องของเรา เรามีแอนโดกราฟไล 10% ครับคุณปูครับ
โอ้ 10% เลยฮะ
ทั่วไปปลูกกันเนี่ย 4% อย่างมาก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ปลูกเก็บเกี่ยวไม่ถูกวิธี ไม่ถูกขั้นตอนไม่ถูกเวลา
ครับ
นะครับผสมนั่นผสมนี่อย่างไม่รับผิดชอบ สุดท้ายแล้วฟ้าทลายโจรที่เป็นแคปซูลวันนี้เนี่ย เยอะมากนะมีเอนโดกราฟไลเพียง 1% เท่านั้นเอง
อืม
แต่ของเรามี 10% ถ้ากินฟ้าทลายโจรของโครงการจังหวัดโมเดลเนี่ยกินเม็ดเดียวแต่ถ้าทั่วไปกินอาจจะต้องกิน5
ครับ
เม็ดถึง10 เม็ดนะครับ
ครับ
การที่เรามีแบบนี้เนี่ยทำให้ราคา แคปซูลฟ้าทลายโจรที่เราพิสูจน์และยืนยันว่ามีแอนโดกราฟไลตามมาตรฐานแบบนี้ ราคาของเราเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวครับคุณปูครับเพราะคนยินดีที่จะซื้อในราคาที่แพงขึ้นเพราะเป็นของคุณภาพ
ครับ อืม
ผมก็บอกกับ ทีมงานในจังหวัดโมเดลทั้งหมดกับทีมอาจารย์ทั้งหมดและเกษตรกรว่าต่อไปนี้เราต้องเรียกเกษตรของเราว่าเป็นเกษตรพรีเมียม
อืม
หมายความว่าผลผลิตของเรามันพรีเมียมกว่าที่อื่นเพราะมันมีคุณภาพสูงกว่าที่อื่น
ครับ
มีการกำหนดค่ามาตรฐานที่ชัดเจนและพิสูจน์ได้ครับคุณปูครับ
ครับ
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้คนกลับจากเมืองไปอยู่ชนบทจากโควิด -19 เขาจะไม่หวนกลับมาอีกแล้ว
ครับ
พยาบาลที่ผมเล่าให้ฟังอยู่ในกรุงเทพเฝ้าไข้ทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็อาจจะได้เดือนหนึ่งสัก 5-6 หมื่นบาท
ครับ
แต่เขาทำฟ้าทลายโจรที่บ้านได้อยู่กับแม่ได้อยู่กับญาติพี่น้องแล้วก็ทำงานก็ได้พัก
อืม
ได้กินข้าวอร่อย
ครับ
ได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์เขาได้เดือนละแสนครับคุณปู่ครับ
โอ้โฮ